คิดวนไปวนมาจนเหมือนหัวจะระเบิดเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยากบางทีก็คิดไปไกลจนเหมือนเพอเจอร์ทั้งที่ในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยสักนิดเคยเป็นแบบนี้บ้างไหมถ้าเคยวันนี้เรามาปลดล็อกความคิดกันด้วยปัญญาแห่งพุทธ,ธะที่ช่วยคลี่คลายปัญหาคิดมากที่กัดกินใจเรามาอย่างยาวนาน หลายคนเชื่อว่าการทำสมาธิต้องนั่งหลับตาในห้องเงียบๆเ,เท่านั้นแต่รู้หรือไม่ว่าแท้จริงแล้วแก่นแท้ของสมาธิคือการมีสติอยู่กับปัจจุบันไม่ว่าจะทำอะไรเดินกินนั่งนอนหรือแม้แต่ทำงานขอแค่เรามีสติรู้ตัวจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้าไม่ปล่อยใจให้คิดฟุง้งซ่านนั่นแหละคือการทำสมาธิที่แท้จริง เหมือนเรื่องราวของพระภิกษุรูปหนึ่งที่ท่านบทเข้าในวัดอยู่ถึง12ปีท่านทำหน้าที่ของท่านอย่างตั้งใจโดยไม่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นแม้แต่ชื่อของตัวเองท่านยังลืมสุดท้ายท่านกลับบรรลุธรรมโดยไม่ต้องนั่งสมาธิหรืออ่านพระไตรปิฎกมากมายเลยเห็นไหมว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันสามารถกลายเป็นสมาธิได้ถ้าเรามีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน มีคำกล่าวที่ว่าผู้ที่ไม่ทำอะไรเลยจะบรรลุสิ่งมหัศจรรย์ฟังดูเหมือนขัดแยง้งแต่ความหมายที่แท้จริงก็คือการปล่อยวางความคิดฟุง้งซ่านปล่อยใจให้สงบแล้วปัญญาจะเกิดเหมือนกับเวลาที่เราคิดไม่ออกลองพักสมองสักครู่แล้วกลับมาคิดใหม่หลายครั้งที่เราจะปิ๊งไอเดียดีๆออกมาได้ง่ายขึ้นเพราะใจเราสงบและปลอดโปร่งมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเคล็ดลับในการหยุดคิดมากก็คือการดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วเราจะทำอย่างไรได้บ้างมีหลายวิธีง่ายๆที่เราสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันอย่างแรกเลยคือการรู้เท่าทันความคิดของตัวเองเวลาที่เราเริ่มคิดมากให้ลองถามตัวเองว่าเรื่องที่เรากำลังคิดอยู่นี้มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆหรือแค่สมมติขึ้นมาเองถ้ามันเป็นเรื่องในอดีตที่ผ่านไปแล้ว ก็ให้เรียนรู้จากมันแล้วปล่อยวางมันไปอย่าไปจมปลักอยู่กับอดีตเพราะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วส่วนเรื่องในอนาคตก็ให้เตรียมตัวรับมือกับมันแต่ไม่ใช่กังวลไปก่อนล่วงหน้าเพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างฉะนั้นการวิตกกังวลไปก่อนก็มีแต่จะบั่นทอนกำลังใจของเราเปล่าๆ อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้มากคือการฝึกกําหนดลมหายใจเวลาที่เรารู้สึกว่าตัวเองเริ่มคิดมากให้ลองสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วผ่อนลมหายใจออกยาวๆทำแบบนี้สักสองถึงสามครั้งจะช่วยให้ใจเราสงบลงและมีสมาธิมากขึ้นเหมือนกับเวลาที่เราเครียดหรือกดดันการหายใจเข้าลึกๆจะช่วยให้เราผ่อนคลายได้มากขึ้นนอกจากนี้การออกกำลังกาย และการทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากความคิดฟุ้งซ่านได้เช่นการอ่านหนังสือฟังเพลงดูหนังเล่นกีฬาหรือแม้แต่การพูดคุยกับเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวการทำกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นและไม่จมอยู่กับความคิดมากจนเกินไปที่สำคัญที่สุดคือการยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น และรักตัวเองให้มากเพราะหลายครั้งที่เราคิดมากก็เป็นเพราะเราไม่มั่นใจในตัวเองกลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้กลัวว่าคนอื่นจะมองเราไม่ดีซึ่งความคิดเหล่านี้ล้วนเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาตัวเองดังนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเองและภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วเราจะก้าวข้ามความคิดมากไปได้อย่างแน่นอน มาดูเรื่องเล่าสั้นๆที่จะช่วยเปลี่ยนมุมมองของเรากันบ้างเรื่องแรกคือเรื่องของชายยากจนกับหินสีน้ำเงินชายคนนี้ยากจนมากเขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากนักปราดนักปราดให้หินสีน้ำเงินเม็ดหนึ่งกับเขาและบอกให้เขานำไปขายชายคนนี้ดีใจมากเขานำหินไปขายให้พ่อค้าผลไม้พ่อค้าให้ราคาเพียงหนึ่งพัรูปีเขานำไปขายให้พ่อค้าเครื่องครัว พ่อค้าก็ให้ราคาไม่ต่างกันเขาผิดหวังมากจนกระทั่งได้พบกับพ่อค้าเพชรพ่อค้าเพชรตะลึงกับความงามของหินและบอกว่าหินเม็ดนี้ประเมินค่าไม่ได้แม้จะขายทุกอย่างที่มีก็ไม่สามารถซื้อได้นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นมองเราอย่างไรแต่ขึ้นอยู่กับว่าเรามองตัวเองอย่างไรอย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่น มาบันทอนคุณค่าในตัวเราเรื่องที่สองคือเรื่องกบในบ่อมีกบกลุ่มหนึ่งกำลังกระโดดไปในป่ากบสองตัวพลัดตกลงไปในบ่อลึกกบตัวอื่นๆบอกว่าบ่อนี้น้ำลึกมากพวกเจ้าไม่มีทางปีนขึ้นมาได้หรอกยอมแพ้สะเถะกบตัวหนึ่งท้อแท้และหยุดพยายามแต่กบอีกตัวหนึ่งยังคงกระโดดต่อไปสุดท้ายมันก็ปีนขึ้นมาได้สำเร็จ ที่จริงแล้วกบตัวนี้มันหูหนวกมันจึงไม่ได้ยินที่กบตัวอื่นๆพูดมันคิดว่ากบตัวอื่นๆกําลังให้กําลังใจมันอยู่นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าจงเชื่อมั่นในตัวเองและพยายามต่อไปไม่ว่าคนอื่นจะพูดอย่างไรก็ตามเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของนกอินทรีกับลูกไก่ไข่นกอินทรีลูกหนึ่งตกลงไปในเล้าไก่และฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบ นกอินทรีตัวน้อยเติบโตขึ้นมาโดยคิดว่าตัวเองเป็นไก่มันคุยเขีียหาอาหารอยู่บนพื้นดินและไม่เคยบินขึ้นไปบนท้องฟ้าวันหนึ่งมันเห็นนกอินทรีตัวอื่นบินอยู่บนฟ้ามันจึงถามแม่ไก่ว่าทำไมมันถึงบินสูงอย่างนั้นไม่ได้แม่ไก่บอกว่าเจ้าเป็นไก่เจ้าบินไม่ได้หรอกนกอินทรีตัวน้อยจึงเชื่อและใช้ชีวิตแบบไก่ไปตลอดชีวิตโดยไม่เคยรู้เลยว่า แท้จริงแล้วมันมีศักยภาพที่จะบินสูงได้เหมือนนกอินทรีตัวอื่นๆนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าอย่าจำกัดความสามารถของตัวเองด้วยกรอบความคิดของคนอื่นจงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองและกล้าที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองกลับมาที่เรื่องของการคิดมากกันต่อสาเหตุหลักๆของการคิดมากก็คือความกังวลเกี่ยวกับอดีตและอนาคตการยึดติดกับอดีต และการวิตกกังวลกับอนาคตทำให้เราหลุดออกจากปัจจุบันและจมอยู่กับความคิดมากอีกสาเหตุหนึ่งก็คือความเครียดจากการทำงานเมื่อมีงานมากเกินไปสมองของเราจะทำงานหนะักทำให้เกิดความเครียดและความคิดฟุ้งซ่านต่างๆก็จะผุดขึ้นมาทำให้เราตกเป็นเหยื่อของความคิดมากความกลัวก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นความกลัวตกงาน ความกลัวไม่ได้เลื่อนตำแหน่งความกลัวล้มเหลวในการทำงานหรือความกลัวปัญหาทางการเงินความกลัวเหล่านี้จะทำให้เราคิดไปเองต่างๆนานาจนกลายเป็นความคิดมากในที่สุดการขาดความมั่นใจก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดความคิดมากเมื่อเราไม่แน่ใจในสิ่งที่กำลังทำความมั่นใจของเราก็จะลดลงทำให้ความคิดลบต่างๆเข้าครอบงำ และนำไปสู่ความคิดมากสุดท้ายคือความคิดลบที่มีมากกว่าความคิดบวกเมื่อเราโฟกัสแต่สิ่งที่ไม่ดีแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็จะติดกับดักของความคิดมากได้ง่ายแล้วเราจะกำจัดความคิดมากได้อย่างไรคำตอบคือทำได้แม้ว่าอาจจะต้องใช้เวลาแต่ถ้าเราทำตามขั้นตอนเหล่านี้รับรองว่าจะช่วยขจัดปัญหาคิดมากได้อย่างแน่นอน ขั้นตอนแรกคือการยอมรับว่าเราคิดมากเมื่อเรายอมรับว่าตัวเองคิดมากเราก็จะพร้อมที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้ตระหนักรู้ทุกครั้งที่คิดมากและเมื่อใดก็ตามที่จับได้ว่าตัวเองกำลังคิดมากให้หยุดทันทีแล้วย้อนกลับไปดูว่าเราเริ่มคิดมากตั้งแต่เมื่อไหร่วิธีนี้จะช่วยให้เรารู้ตัวว่าเราเสียเวลาและพลังงานไปกับความคิดที่ไม่จำเป็นมากแค่ไหน ขั้นตอนที่สองคือการคิดบวกแทนที่จะคิดถึงแต่สิ่งที่อาจจะผิดพลาดให้ลองคิดถึงสิ่งที่อาจจะสำเร็จความคิดลบจะสร้างความกลัวและความวิตกกังวลแต่ความคิดบวกจะทำให้เรามีพลังและควบคุมความคิดของตัวเองได้ขั้นตอนที่สมคือการฝึกโยคะสมาธิและการออกกํำลังกายกิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้ทั้งร่างกายและจิตใจแข็งแรง ควรฝึกสมาธิเป็นประจำทุกวันเพราะจะเป็นประโยชน์อย่างมากขั้นตอนที่สี่คือการอยู่กับปัจจุบันหลายคนมักจมอยู่กับอดีตหรือกังวลเกี่ยวกับอนาคตซึ่งทำให้เกิดความเครียดจงเรียนรู้จากอดีตและเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตแต่จงโฟกัสที่ปัจจุบันขั้นตอนที่5คือการเขียนสิ่งที่รบกวนจิตใจลงไปมีความเชื่อมโยง ระหว่างความคิดและความรู้สึกให้เขียนสิ่งที่ทำให้เราลำบากใจลงไปพร้อมกับเหตุผลที่มันรบกวนเราและถามตัวเองว่าการกังวลเป็นทางออกหรือไม่ถ้าไม่ใช่ให้หาทางออกหรือปล่อยวางมันไปการฝึกฝนนี้จะช่วยหยุดความคิดที่ไม่จำเป็นขั้นตอนที่6คือการควบคุมอารมณ์ไม่ได้หมายความว่าให้เก็บกดแต่หมายถึงการจัดการอารมณ์อย่างมีประสิทธิภาพ อารมณ์ที่ควบคุมได้จะช่วยให้เรามองเห็นความจริงอย่างชัดเจนในขณะที่อารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้จะเป็นเชื้อเพลิงให้กับความคิดที่ไม่จำเป็นขั้นตอนที่7คือการทำกิจกรรมสร้างสรรค์แทนที่จะเสียเวลาไปกับความคิดที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ให้หากิจกรรมที่ชอบทำเช่นอ่านหนังสือฟังเพลงร้องเพลงดูหนังเล่นกีฬาหรือใช้เวลากับเพื่อนและครอบครัว กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นขั้นตอนที่8คือการยอมรับในแบบที่เราเป็นความคิดมากมักทำให้เราตัดสินตัวเองในแง่ลบจำไว้ว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบจงยอมรับในสิ่งที่เราเป็นและคิดบวกอยู่เสมอขั้นตอนที่9คือการรักษาจิตใจให้สงบในชีวิตที่เร่งรีบความเครียดกลายเป็นเรื่องปกติ จนหลายคนไม่รู้ตัวว่ามันส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั้งกายและใจถ้าอยากกำจัดความคิดมากจงเรียนรู้ที่จะรักษาจิตใจให้สงบขอให้ทุกท่านนำหลักธรรมเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อหลุดพ้นจากความคิดมากและพบกับความสุขที่แท้จริงอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธสวัสดีค่ะคิดวนไปวนมาจนเหมือนหัวจะระเบิด เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยากบางทีก็คิดไปไกลจนเหมือนเพอเจอทั้งที่ในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลย